ทุกคนเห็นคลิปนี้ไหมครับนี่แหละครับน้องเพชรครับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่เล่นกีตาร์โดเรมอนโหตอนนี้โตมาเล่นกีตาร์เก่งมากเลยน้องเพชรย้อนไปตอนนั้นหน่อยที่แบบตัวเล็กๆเลยแล้วสะพายกีตาร์ไฟฟ้าเพลงพี่เสกเนี่ยเป็นเพลงที่เริ่มฝึกตอนแรกๆเลยเปล่า
ช่วง 4-5 เพลงแรกเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อหนูฟังเพลงร็อกใช่ไหมคะ แล้วก็เพลงของพี่เสกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่ติดหูค่ะ ค่อนข้างที่จำเมโลดี้ง่าย แต่จริงๆแล้วโซโล่ยากมากๆเลยค่ะ
แล้วซมซานนี้คือเพลงแรกของ Loso ที่เล่น
ใช่ค่ะ
จนตอนนี้โอ้โห อย่างนี้เลยเพลงบรรเลงพวกมือกีตาร์ระดับโลกแบบพลิ้วไหวมากตอนที่แกะซมซานน่ะใช้เวลานานไหม
หูค่อนข้างนานนะคะ ตอนนั้นหนูแกะประมาณ 5 ขวบ
โอ้โห
มันก็
5 ขวบ
<laughs> ใช่ค่ะ
ฟังไม่ผิดนะ
ตอนนั้น
เล่นซมซานโซโล่ด้วย
ใช่ค่ะ
5 ขวบนะครับ
signature ของเขาก็คือโซโล่ไปด้วยร้องไปด้วยมีโซโล่แซมแล้วก็จะร้องไปด้วยค่ะ ก็เลยใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นน่าจะประมาณ 5 เดือนไม่เกินจริงค่ะ 5 เดือน 6 เดือน
โอ้โหเป็นเด็กผู้หญิงแล้วนิ้ว5 ขวบเล่นคอร์ดเล่นโซโล่อย่าบอกนะเล่นคีย์ A flat ด้วย
ใช่ค่ะเป็นตัว
นั่น ปกติซมซานอ่ะพี่แนะนำให้น้องๆเด็กๆเล่นน่ะน่าจะเป็น G ทดมาง่ายๆผมว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนเดียวในประเทศไทยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อายุ5 ขวบอายุน้อยที่สุดเล่นคีย์ A flat ตามต้นฉบับคอร์ดท่าคอร์ดอะไรด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โหเล่นโซโล่ด้วยร้องด้วยเพลงซมซานแล้วตอนนี้ให้กำลังใจพี่เสกครับอยากให้กำลังใจพี่เสก
เพชรรู้สึกว่าพี่เสกเนี่ยเป็นศิลปินที่เพชรเคารพนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้เพชรมี skill ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่เสกด้วยนะคะ เพชรก็คอยเป็นกำลังใจเล็กๆ อีกเสียงหนึ่งตรงนี้ค่ะ
นั่นแหละครับน้องเพชรครับ